ครับสวัสดียายสายนะครับผม
เนาะ
วันนี้ก็มาตามแนวทางของคุณยายโค้งสุดท้ายเนาะยายเนาะ
เออ
ยายตั้งแต่บอกเลขมาได้เอาเลขไปเสี่ยงหรือยังยาย
เสียงแล้วก็ไม่เห็นฝันไหนนะมันจะได้ขึ้นมอเตอร์ไซค์เลยเจ้าขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปไหนลูกเลย
ใครขึ้นมอไซค์
ยายนี่เองได้ขึ้นมอเตอร์ไซค์
มอไซค์คันไหนล่ะยายในฝันน่ะ
มอเตอร์ไซค์ก็ไม่รู้จะเอาคันไหนอย่างว่า
เออ
จำไม่ได้ไอ้คันไหนมอเตอร์ไซค์เองก็มีตั้งหลายคัน
มอไซค์มีตั้งหลายคันขึ้นคันไหนที่นี่
เออจะขึ้นคันไหนโอ้กูขึ้นมอเตอร์ไซค์ ไอ้ ใส่เสื้อด้วยนะเสื้อว่าจะไม่ใส่เสื้อใส่เสื้อเถอะว่ะ ขึ้นมอเตอร์ไซค์จะขึ้นไปตะไคร่จะขึ้นมอเตอร์ไซค์คันไหนก็เลยไม่รู้
เออซ่อนเข้าในเรือว่าขับเองน่ะในฝันน่ะ
ก็ไม่รู้อีกแหละ
ไม่รู้รู้แต่ว่าขึ้นมอไซค์
รู้แต่ว่าได้ขึ้นมอเตอร์ไซค์
อืม
ว่าจีได้เลขอันนี้นี่
อันไหนล่ะยาย
ไอ้อัน พี่น้องนี่เอง
โอ้ไอ้นั่น534เนี่ยนะ
เออ
อืม
534ป้า ขึ้นมอเตอร์ไซค์มันน่าจะรู้ว่าขึ้นมอเตอร์ไซค์คันนั้นคันนี้หรือ
ครับ
มอเตอร์ไซค์เองก็มีตั้ง2-3 คันไม่รู้ว่ารู้แต่ว่าขึ้นมอเตอร์ไซค์นะ
อืมฝันขนาดนี้ยาย
พันจันน่ะขึ้นมอเตอร์ไซค์ใส่เสื้อดิบดีด้วยนะ
อืม
มันจะออก34แล้ววะ
34เนาะ
เออเสื้อก็สีมอเตอร์ไซค์ก็สี
เออ อืม
โอ้
เพราะว่าตั้งแต่ฝันรอบก่อนฝันอย่างนั้นควายก็คนสามพี่น้องนั่นก็ไม่ฝันอีกเลย
ไม่ฝันอีกเลยฝันเมื่อคืนก่อนนี่แหละ คืนนึงมาเลยเฮ้ย
ขึ้นมอไซค์นะ
เออ คืนมึงมาที่ว่า เอาเลขนอนทับน่ะ ก็ไม่ได้เขียนไหนเราก็เลยจะบุญเฉยๆ
บนบานเฉย
บุญฝันเฉยกับฝ่ายเฉยแล้วก็เลยฝันว่าจะขึ้นมอเตอร์ไซค์นี่นะ
ๆอืม
ไม่เดี๋ยวออก919
เออ191นะ
เอ้ย191อ่ะ
อืม พอหลังจากบอกเลข191ตกเย็นมากับฝันมันขึ้นมอไซค์
เออ นั่นเอง
อืมคือยังใหญ่ตัวนี้เนาะ191
ยังวะ ออกมาเลย
อืมออกแต่แท้ๆแหละสามตัวแท้ๆแหละเนาะยายงวดนี้เนาะ อืมเพราะว่าอาจารย์บอกเลขตัวนี้นี่ให้เล่นหลายๆเลยในยาย191เนี่ย
เออ มีหลายร้านแกคือ พันคูณพัน
เออ
นั่นเลย
ครับ
ข้างในก็เลยเองก็เอามาบุกฝันน่ะ โอ้ลืมไอ้กลางคืนน่ะมันหาอะไรไม่เห็นจะเขียนน่ะก็เลยไม่อยากเขียนก็เลยพูดเอาแตะปาก
เออบนปากเปล่า
เพราะ เหมือนปากเปล่าขอเสียงเลขตัวนี้เด้อ191ถ้าจะออกขอให้ฝันดีเด้อ
ครับ
ก็เลย ก็ฝันอะไรขึ้นมอเตอร์ไซค์ก็ยังว่านี่นะ
อื ม ไม่ใช่ยายได้ออกมอไซค์คันใหม่นี่ยายงวดนี้
เออ
เออออกมอไซค์ให้หลานครับแล้วว่างวดนี้เนาะยายเนาะ
เออ
ถูกรางวัลใหญ่
ถูกรางวัลใหญ่วะ
เออ
มอเตอร์ไซค์ให้นิกไปโรงเรียน
เออออกมอไซค์ให้นี่ไปโรงเรียนคือเองยายงวดนี้ <laughs> มอไซค์ก็ไม่รู้มอไซค์ใครเนาะ
ก็ไม่รู้ว่ามอเตอร์ไซค์ใครก็ยังว่าแล้วก็ขึ้นก็ใครก็ไม่รู้อีกนะว่า
ใช่ได้มอ ได้มอไซค์ใหม่แล้ววะ อืม
แต่เองได้ขึ้นมอเตอร์ไซค์
ครับ สงสัยได้มอไซค์ใหม่เลยยายเนาะงวดนี้เนาะ
มันออกแต่นี่เถิดคุณพระคุณเจ้า
เออ
สาธุเถิด
รางวัลที่หนึ่งตัวไหนนะยายลอตเตอรี่ที่ยายได้มาน่ะ อะไรนะ050
เออ
191
เออ
อืมรางวัลที่หนึ่งแล้วนั่นเนาะยายเนาะ
เออมาเถอะวันที่หนึ่ง
<laughs> อืมคือเองยายตัวนี้เนาะยายเนาะ
ก็ถึงว่าก็มันในฝันไหนนะก็มันฝันอย่างนี้ก็ไอ้ฝันอย่างนี้ก็จะพี่บ่าไอ้ฝันว่าจะได้ขึ้นมอเตอร์ไซค์เฉย
ครับ
ๆแต่ก็ฝันไอ้พี่ก็น้องแล้วมันก็
ยังจำได้อยู่เลยในตอนนี้เนี่ย
จำได้ไอ้ฝันก่อนนั่นน่ะจำได้อยู่มันไม่หลงหรอก
อืม ยังไง ครับ
เออ ไอ้ขึ้นมอเตอร์ไซค์นี่ก็จำได้รู้ว่าแต่ขึ้นมอเตอร์ไซค์ก็ยังว่า จะขึ้นจะใครจะกระรถใครก็ไม่เห็นรู้ บ้าบอกว่าไปขึ้นมอเตอร์ไซค์ก็ใครเดินไปไหนก็ไม่รู้ไปไหนอีกก็ไม่รู้
อื ม ครับ
รู้แต่ว่าเอ๊ะกูได้ขึ้นมอเตอร์ไซค์ได้ไหมรู้สึกขึ้นนะ อ้าวกูขึ้นมอเตอร์ไซค์ได้นี่
อืม
เออจะขึ้นมอเตอร์ไซค์ใคร กูจะออกตรงนี้เลย
ครับ
ออกเถอะ
แล้วอัน 534นี่ยายฟันยังไงยาย
534ก็ฝันให้พี่กับน้องเนี่ยเองเนาะกับพี่น้องไอ้อินไอ้ติ้งไอ้เตย
คนกับสามพี่น้อง
เออไอ้คนเดี๋ยวก็สามตัวไม่รู้
ควายควายกับสาม เออ
มันเอาไปกินยาในโคกเขาในสวนเขาอ่ะ
ครับ
เองก็ไปบอกมันเอามากินยาของเขาเนี่ยยาก็งามด้วยมันช่วย มันก็เลยเอาออก ฝันเห็นขนาดนี้
อืม
เออ
ถ้างั้นยายชอบตัวไหนกัน ชอบตัวไหนที่สุดเนี่ยตอนนั้น
ชอบไอ้เจ้านี่แหละไอ้สามพี่น้องนี่ได้แล้วใกล้191นี่แหละ
อื
สองตัวเนี่ย
ม
มันชื่อใคร
ชอบแต่สามพี่น้องก็191เนี่ยเนาะ
เออ
534ก็191นี่แหละเนาะยายเนาะ
เออ
อันนี้ก็ท้ายรอบสุดท้ายแล้วด้วยนี่ยายโค้งสุดท้าย พอเลขใกล้ออกด้วยดิ
เออก็จะออกพรุ่งนี้แหละมันลื่นเลย
เออพวกนี้มาเดินเด็กออกแล้ว
เออ
อืม 191กับ534อย่าลืมตัดด้วยเด้อยายเนาะตัดด้วยเนาะ ตัดซื้อน่ะ1991
เออ
3443อย่างงี้นะ
เออเออก็อย่างนั้นเอง ต้องกลับนี่เอง
อืม
เออ ต้องกลับเราก็ซื้อล่างซื้อบนนี่เอง
อืม อืมต้องการไว้บนล่างเนาะยายเนาะ
เออบนล่างแล้ว
ครับ
ก็จะซื้ออย่างนี้แหละ
อืม
เออออกมาเสร็จ
แล้ว54แล้วยายชอบไหม
54ก็ชอบ54 53นะ
เออ53 54
อืม
แต่534นี่ต้องเอามาทุกตัวเลยเนาะ
เออ
53 54
5 534
อืม534 543กลับไป
เออ
453นี่เนาะยายเนาะ
เออ
6กลับไปเลยเนาะยายเนาะ
เออโอกาสมันมากตัวแล้วเขาซื้อมากมากเขาก็ยังถูกเขายังได้ทุน
เออขนาดยายเต็มหน้ากระดาษยายยังถูกเนาะยายเนาะ <laughs> เต็มหน้ากระดาษ จดไว้เต็มหน้ากระดาษไปหมดนะ
เออ จดไว้นะเต็มหน้ากระดาษ
อืมจดทับกันมั่วไปหมดจักเลขไหนเป็นเลขไหน
จักไม่รู้มันเนี่ยเขียนบ่าเขียนบ่มไป
อืม อืมใครบอกใครได้เลขดีๆมาก็จดไว้หมดเนาะยายเนาะ
จดไว้มัดมัดเขียนเขียน
อืม แล้ว
ความฝันเห็นตำรวจมันบอกว่าเลขอยู่ใน
เออ เลขอยู่ในเคียน
เขียน เขียนเลขอยู่ในเขียนน่ะว่ะตำรวจบอกเลขจดไว้ในเขียนน่ะว่ะ
อืม
จักเลขตัวไหนมาพูด
อืมมันหลายตัวโพดจักไปดูตัวไหนเนาะจดไว้ในเขียน
เออ จดไว้ในเขียนจะเขียนเอาตัวไหน
อืม
เออทำ
แล้วอาจารย์ท่านได้บอกเลขเพิ่มไหมยาย อาจารย์ท่านที่บอก191น่ะมิดเลยเนี่ยบอกตั้งแต่รอบนั้นแล้วก็เงียบเลยเนี่ย
เออท่านไม่พูดดอก
เงียบเลยเนี่ย
เงียบ
ท่านบอกรอบเดียว
เออบอกอาจารย์ต้มเลย7565
อืม57 57กับ56
เออ
อืม รอบก่อนที่ท่านบอกไว้ลงไปแล้ว
เออ เออนั่นแหละนั่นแหละ
อืม อีกอาจารย์หนึ่งบอก191อาจารย์หนึ่งบอก57กับ56
อืมอาจารย์หนึ่งบอกว่า53
อืม53กับเลขยายที่ว่าฝันเห็นควายนี่
เออนั่นแหละแล้วมาท่านก็มาพูดว่า53นี่ฉัน อาจารย์ของไทย
อ๋อ
ท่านก็พูด
ยายลองนึกดูได้ดีนะเผื่อฝันเพิ่ม บางทีนั่งคุยไปคุยมายายก็จำได้เลยเนาะ
โอ้ไม่จำหรอกนะจำได้แค่นี้เลย
เออสงสัยฝันแค่นี้จริงๆเนี่ยเนาะยายเนาะ
เออของฝันนึกมาตั้งแต่วาน
อืมเพิ่งนึกออกเนี่ยนี่
นึกหา นึกหาจนแบบเอ้ากูฝันว่าขึ้นมอไซค์มันยังไงเนาะไปยังไงมอไซค์ใครคันไหนจะไอ้เหล็กมอไซค์ยังไง
อืม
ก็ไม่เห็นนึกเห็นนึก รู้
เออสงสัยเพิ่งจำได้เนาะยายเนาะเป็นได้ดอกเอาแต่ขึ้นมอไซค์ก็พอแล้วฝันดีแล้วเนาะ
เออฝันดีเลยได้
ฝันดีแล้วขึ้นมอไซค์
ก็ได้ขึ้นมอไซค์เลยเว้ย
อืม
ขอให้ฝันดีเด้อ ว่ะ ว่ากราบว่ะ ก็เลย ที่แจ้งเร็วน่ะเคยรับเลยตอนไก่ขันนะ
อ๋อฝันสอดแจ้งเลยนี่ยายจนแจ้งนี่
ฝันเป็นจิเจไก่ขันนะพอฝันว่าไก่ขันคือ
เออ ตื่นเลย
ตื่นเลยโอ้
อืม
ฝันนี่ถึงเลย
หรือมันจะมาบนหรือเปล่าเนาะขึ้นมอไซค์เนาะ
ขึ้นมอไซค์
เออขึ้นมอไซค์ออกบนเลยยาย191กับ534นี่
อืม
ขึ้นมอไซค์ก็อยู่บนนี่ก็ขึ้นเนาะ
เออขึ้นน่ะ
เอออยู่บนแล้วว่ายายเนาะ โอ้ไม่ได้ลงได้ขึ้นเนาะ
คือ ไม่ได้ลงนี่ขึ้น
เออ 191 534เนี่ยเนาะยายเนาะ
อืม
อืม เลขงามดีด้า191 9534
เออ เคยอยู่สึกทำไมออกจริงๆแหละ
อืมเพราะว่า
ฝัน
ยายนี่ฝันก่อนที่แจ้งนี่ฝันแม่นเลยเนาะยายเนาะ
อืมเคยซื้อก่อนก็คือฝันคนจิเจ้ง
อืมเจ้าฝันเห็นตำรวจนี่ก็ฝันจนจะแจ้งเนาะยายเนาะ
เออเห็นตำรวจจับมันซึกจริงเลย
เออรู้สึกสะดุ้งเฮือกเลยเนาะ
เออจะเด่นพลาดตำรวจมาเลย
อืมก็ติดพลาดเลยเนาะ
ฉันลงคือ
ขนาดว่ามองกล้อง
ซึกเลยเลยนอนไม่หลับเลยทีนี้
<laughs> อืมฝันเห็นตำรวจนอนไม่หลับเมื่อคืนเลย
เออนอนไม่หลับ
จนแจ้ง
มันไก่มันจีแจงแล้วมันไก่ขันเลยมันก็คู่ขึ้นนอนตอนเช้านั่นแหละ
อืม อืม
นอน1 โมงน่ะลูกที่บึงนี่ไปโรงเรียนที่ไม่ลุกเลย
อืม
นอนจำเรื่องจำราว
ไปอันนี้ยายอวยพรให้ FC หน่อยยาย
เออ
อวยพรให้ FC หน่อย
เออขอให้ตีรวยเด้อขอให้ถูกเด้องวดนี้ถูกลอตเตอรี่จะเท่แหละ
สาธุ
ซื้อ เลขเด้อถูกสามตัวเด้อถูกความมากเลย
สาธ
จักร้อยุจักพันของอยู่ไหนมาแจกยายดา
สาธุ
สาธุ
สาธุสาธุ
สาธุ
โลกความ
ครับเป็นแนวทางของคุณยายสายนะครับยังไงก็แคปหน้าจอกันไว้ดูได้เลยนะครับเสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมเนาะยังไงก็อันนี้เป็นโค้งสุดท้ายของคุณยายด้วยนะครับขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ